สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล พี่น้อง มาไต่เห็ดได้มื้อนี้
วันนี้เวลากี่โมงตอนนี้
ตอนนี้ว่าเป็นสี่เที่ยงคืนแล้วบ่ เจ๊หญิงโทรหามา
ของแท้พี่น้องของแท้บนเห็นไฟบ่เห็นไฟบ่
มาหาเห็ดว่าซั่น
เห็นไฟไกลบ่
ฮะ
โอ้คุณพ่อมาก่อนแล้วครับเจยิงบ่ มาจอย
อืม เจ๊หญิงมาค่ะคุณพ่อ
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล ครับ เห็ดปวกเริ่มออกแล้วพี่น้องเริ่มออกแล้ว
หลงทาง โอ้ยจำบ่ได้เนาะ
เหยียบเด้เหยียบเด้
ใช่ ใช่ใช่
นี่แหละเอาเราบ่น้อยอยู่นี่
คุณพ่อลองคุณพ่อคุณพ่อ
อย่างนี้มั้งเป็นอย่าง
เจ๋งมากจริง
เฮ้ยอย่าเหยียบพี่
เอ้ยใส่ละ
พี่ละเกิด
แล้วมองนึงกูเปิดไว้อยู่แค่นี้
เป็นไงพี่น้อง
บ่
ป๊าด
โยมนึงอีกเนี่ยโยมใหญ่เห็นไหม
พี่น้องมึง
เออคือปวดหัวเลย
ป๊าดแม่พี่
โอ้พุ่นพุ่นพุ่นเจ้าละ
อุ้ย
เดี๋ยว
พอพลาด
เดี๋ยวละ
อืมพี่น้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวนี่ดอกกันละ
โทรศัพท์มาให้ขอยสิมาค่ายให้
เปิดละ เปิดละเห็นบ่พุ่นละ
เอ้ยพี่น้องเบิ่ง
นะ
ป๊าดดอกเห็ด
พุ่นไปไทยโยมจังงามอด
กูอยากเหยียบ
เดี๋ยวโยมนี่เปิดออกก่อน
ใช่พี่น้องใช่ใช่เยี่ยว
พี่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 
พี่น้องเลย
ป๊าดมึงนี่ล่ะ
อืมช่วยแม่พี่น้อง
ป๊าด
อืมเนาะ
ป๊าดพี่น้องมึง
จากผากอยู่ละ
ป๊าดเห็ดคือดอกงามมากเลยนะ
อื ม
เจ้ามาเลยเด้ ทายแล้วเลย
เก็บรถเก็บรถ ป๊าดพี่น้อง
เออทายขอทายอยู่นี่แล้วไม่จะกินปวดเร็วๆหรือเปล่า ทายเราบ่มากนี่
เอ้ยพี่น้องเก็บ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 เฮ้ย
ใช่
มาเก็บเร็ว
เดี๋ยวโหลดมาพี่โอ๊ตมาได้อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เจ้าเสียมกัน
อื้อเห็ดเนี่ย
มึงเบิ่งมาเก็บแล้ว ของแท้พี่น้อง
คือดอกงามเหมือนกันนะ
นี่เสียมเจ้านี่หอม
ให้ไปเลยนี่
ให้น่ะเปียง
เอาไม่ให้เอาบ่
บัว สวดพุ่นจังแม่นให้เฮา
จะว่าไงจังว่ามางั้น
โอ้ยเอารถให้ไผจัดสร้างเพื่อเจ้าบ่แพง
อืมบัวแพงเลย อย่างนี้แม่นอยู่บ่นี่
ไอ้นั่นเอามาเสียมันเจ้ไปใส่บัน
แม่นอยู่ไงนี่หัวจรวด
หึ
หัวจรวดแม่นอยู่ แม่นเอ้ยแม่นอยู่เลย
โอ้เห็นเจ้าสิไปใส่นี่
เอ้ยพี่น้อง
เอา
เอ้ยสวยไหม
โอ้ยมันมีว่า
ได้ทายหุ่นบักหลายกัน
เฮ้ย อุ้ย ได้ได้พอ
ห้องดอกนี่
พอยังมากมันเหยียบอยู่มั้ย
เดี๋ยวเยี่ยม
เออเยาเยา
นั่น ลายหุ่นแล้วเห็นบ่
โอ้
เห็นว่าหุ่นแล้วหุ่น
ยล่ะ
ไทยไทย
เออ
หวานมาก
เจ้าสิเอาไปไสเจ้าคือบ่มาหาย
ปล่อยแม่เฮ็ด
เดี๋ยว
บู๊ย
เดี๋ยวสิไปใส่ละกล้องเจ้า
ปล่อยแม่เฮ็ด
หมดครับ
ป๊าดคือดอกงามบ่แท้
ดอกงามกว่า
จะดูให้เห็นที่สายไปน้อง
เก็บที่ละเอาไม้เสียบที่ละเจ้า
ชัดๆเลย
บ่มีแนวกิม
คนน่ะ
ไม่ไม่
ไหนพี่น้อง
นั่นดิเสียมเสียมให้อีพร
บ่เทื่อนกิม
เจ้าหญิงพี่น้องเจ้าหญิง
เฮ้ยเถื่อนไปไหม
ไม่จิ้มไม่จิ้ม
เจ้าหญิงเป็นผู้เห็นพี่น้อง
เฮ้ย
ดูพี่น้องดู เบิ่งที่ละพี่น้องหลายค่ะ
บ่ สิตัดยางบ่
เรา
คืนนึงเก็บ
กิม
บ่อยากเก็บมันดอกน้อย
แล้วอันหนึ่งดอกไง
กิมแม่เก็บให้เพิ่นบ่เก็บ
เป็นหยังจังบ่ เอามีดมาอยู่
เอาข้อยก็ขี่รถมาโลดเดะ
โอ้ยเยา
โอ้ย นะ
พี่น้องพี่น้อง
นี่แหละ
จะไหนยายอยู่จ้ะ
เกินพี่น้องเกิน
พ่อเสียแม่บัดนี้
อืมเราเก็บเห็ดหลาย
โอเคนะ
พี่น้องมึงที่ละพูนพูนพี่น้องพูน
เอาเก็บเก็บ
ไปแล้วพี่น้องมือกล้องข่อยไปแล้ว
เดี๋ยวเขาก็ไปกิน
มือกล้องข่อยไปแล้ว
อ้วนนะพี่
มันเบิ่ง เยอะพี่น้องเยอะ
เยอะพี่น้องเยอะ มีมีมีเห็ดคือดอกน้อยคักแท้
มุมพี่น้อง
ไปนอนฟังได้หลายปี
โอ้ยเราได้เต็ม
หมูใหญ่ครับ
เต็มพาข้าว
อืมหักกว่า
มีประมาณจะโอ๊ตเดียวอยู่แล้วพี่น้อง แต่ว่าต้มน้อยในร้านบ่ฮู้จะไปเสียที่ไหน
โธ่
อยู่เฮียน
บ่ได้โทรหาเพิ่น
เอาแค่หักยาง
เอาไป
เนี่ยเบิ่งมดที่ล่ะ มดแดงพ่น เนี่ยมดแดงขึ้นเนี่ย
มีดก็มีในรถอยู่ดากรถนี่
มากินเจ้าบ้านนั่น
มันค่าหักยางนี่
เนี่ยเบิ่งมดแดงขึ้นเต็มเลย
เอาเลย
ฝาก
อี
เราจะแหกถึง
อ่ะมาทายทายมา
อี อี
โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
โอ้ยมันค่าหาอย่างจอย
เบิ่งมือย่าย่าสองพี่น้อง
ต้องเอามีด
อีอีเนี่ย
มีดอยู่หลังรถก็มีหลายอยู่พี่น้อง
ต้องเหยียบอยู่งานเหยียบดิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยจังเลย
เบิ่งมุมมือค่ะ
โอ้ยกิบให้ว่าใหญ่เอาเอาบานเจ็บเจ็บ
เอออีบอกิม
เก็บเอาบาน
เจ็บ
อันนี้
นี้
หันพุ่นพุ่น
กิน อ้วนมาพี่ข้อยสิกินเก็บพี่ก่อน
มามาทางนี้มัน
เจ็บเจ็บบาน
ต้องมีเดียวไปได้ ไกลสิบ่อะไร
พ่อบ่เป็น
เอาบาน
มันบ่มี
เห็นบ่
เฮ็ดจังได๋มางามกระดอกกระเดียเลย
เห็นอยู่บ่อ้วน
เออ
นี่นี่
ไป
ใช่
นี่พี่น้องเบิ่งเห็ด
อืม
อืม
เออ
เอ้ยบางเฮ็ดได้ละ
เอา
พอดีเก็บคักพอดีนี่เออ
ข้าวเดียวมันก็ขึ้นมาแล้ว
คือหมู่ใหญ่คักแท้ล่ะ
เอาขึ้นไว้คักเอา
เอาข้าวเดียวขึ้นมาแล้วแต่ มันพออยู่พอ
อืม
พอแล้วนี่
อืมเอ้ยหนูหนูแพนกล้องนะคะหนูคะ
เออ ข้อยหลงทางตัวหั้น
หนูคะ
นี่เก็บไปลูก
ดูค่ะถ่ายค่ะ
ไม่อยากเก็บ
นางมามันโศกจังว่า
ถ่ายค่ะเดี๋ยวให้เก็บหมูใหม่นะคะ
เออขี่มาข้างเรือนเราของใคร
ให้มัน
มา
อืม
พอก่อนนะคะ
บ่แล้วเขามันโศกรถแล้วมันเลี้ยวข้างโรงเรียน
ผู้ใดล่ะ
<laughs>
ค่ะ
ขามใหญ่นำ
พี่ป่าพี่ มันบ่
โอ้ยหนูเหยียบปะค่ะ
หนูบ่เห็น
หมุนอุ้ยปุ้ยเลยค่ะ
หนูอุ้ยปุ้ยเลย
โอ้พ่อพ่อคุณเหยียบค่ะ ถ้าหมุนอย่างนี้ค่ะ
ผู้ใดอ่ะ
เจ้าของไอ้ก็จะ
อยากสิเหยียบลงหัน
ดำบ่
ยังไม่เขาดัง
โอ้ย
ตายดีแม่แย่งไปข้าวหลากอยู่ มันพ่น มันพ่นอยู่เด้กซากอยู่
อืม อืมอืม
เห็นพี่น้อง เฮ็ดคือจั่งอันเล็บสีเล็บคัก
น้อยแล้วตัดยางมัน
เบิดแล้วบ่
ไปไปห้องนั่น
มาว่าฝึกของของวัว
นั่น
เอามาหมอแม่
ได้แล้ววะ
จับ
ยมนึงทั้งบนเลย เอาละวะ
จ้ะ
ไปยังเอาแล้ว
เอาละคือ มันคือนั่นนะ ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันคือนั่น
เดินจะนั่น
บ่บ่เห็นเป็น
ใส่ลูก
ไปหามาไปหา
ใส่ใส่ลูก
หาพี่จ้อยจ้อย พุ่นพุ่นพุ่นเห็นบ่
เบิ่งพี่น้อง
ใส่
สักมือเว้ย
นี่ นี่แหละเบิ้งมัน
นี่มันเดียวนี่บ่
มันมันคงกระขามมันนี่แหละ ฮะ
เบิ่ง คุณลุงเห็นอันนี้ แต่บ่เห็นอัน
มันก็เศร้าสิเท่าเนาะ
ดอกงามค่ะ
เอาไฟผู้ใดเฮียเอาไฟผู้ใดเฮีย เอาไฟผู้ใดเฮีย เป็นยังไงคะ
เจอเหยียบมัน
มันแหนมยากเนาะ
เจอ
เออยังก่อน
ตัวอยากได้ดอกจุลูกจุ
เจอ
อ่าเจอเยอะเลย
ลูกนะ มันดอกแหลมๆมันหนึ่งแกน
เดี๋ยวจะรวด
ไปตั้งให้เขาอีกไหมเขาประกาศโปกๆด้วยมือเสา
หัว ถ้าเขาเจ้ามาพี่เขาเขาเจ้าคือบ่อยากเขาประกาศ
เบิดแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นบ่ครับ
ครับ ลงมองระบอกเขาถ่ายคลิปที่เขาเนี่ย
บอกเขาว่ามันเสียก็เสียไปพวกนี้
เอาไม้เสียบไว้ตัว ไปแล้ว พุ่นไปหาปอง
เห็นอยู่บ่
เบิดแล้วบ่
นี่มันเห็นดอกไม้ก่อนดอก
มาทางนี้ล่ะ หมูมันสิไปทางใดเลย หามา
กับไฟเหีย กับไฟไฟเหียเอา
เออ ยายหญิงมันเก็บแล้วแล้ว
เซ่
หาก่อนหาก่อน
ตาไล่ล่ะสิจ้องลาย
ฮะ
ก็อายุสิไป รถตะเล็งเขา ไป นั่ง
อยู่บ่อันรถเฮาก็มีอยู่บ่รถ
เอาไปดึงเงิน
ไปเอาที่รถแสดงให้หอม
อยู่กันหน้ารถละ